สวัสดีครับ และตอนนี้ผมก็ได้ของที่เข้ามาใหม่นะครับ หลายๆท่านที่นะครับถามหาลายจักรนารายณ์นะครับ ตอนนี้ผมได้ตามหามาแล้วผมได้มาแล้วนะครับ แต่ ต้องแจ้งว่า
ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเผยแผ่นะครับ รับประกันแท้นะครับ เครดิต 100% นะครับ หรือใครจะติดตามที่เพจ Facebook ก็เพจอั้มเองฮะพระใหม่นะครับ หรือจะไปที่เฟซส่วนตัวนะครับ อั้มเองฮะ แค่ร้องเพลงได้นะครับ หรือจะไปที่ ไลน์ นะครับ จะมี ID ไลน์ แอดไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ ใครไม่สะดวกแอดไลน์ไม่สะดวกเฟซโทรหาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
นะครับ มันมีน้อยจริงๆนะครับ ใครที่อยากได้มีดแท้ๆนะครับ ไว้ ใช้สักเล่มหนึ่งนะครับ หรือจะเก็บไปในแนวทางการสะสม เพราะว่าจำนวนการจัดสร้างของมีดหมอเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยน้อยมาก และอนาคตนะครับจะต้องตามหากันนะครับ หรือใครจะมองไปในแนวทางที่แบบว่าจะเอาไปใช้นะครับ ก็ถือว่ามีพุทธคุณสูงมาก มีประสบการณ์สูงมากนะครับ เป็นศิษย์สายตรงจากหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเป็นไซส์5นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ ไซส์5นิ้วได้มาไม่กี่เล่มนะครับ มีไม้ขนุนที่เป็นไม้สีเหลืองทองนะครับ แล้วก็ไม้สีดำนะครับ ที่เป็นไม้มะค่าแต้ นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวคือลายมันเหมือนกันนะครับ ก็นะครับมาดูไม้ขนุนก่อนเลย ไม้ขนุนผมก็จะมีจักรนารายณ์นะครับ จักรนารายณ์เนี่ยพุทธคุณของไม้ขนุนนะครับ คือนะครับก็ชื่อเนี่ยเป็นพุทธเป็นมงคลอยู่แล้วนะครับ หนุนเงินหนุนทอง หนุนนำชีวิตนะครับ ขนุนหนุนเนี่ยทุกอย่างเลย นะครับ มีคนอุดหนุนนะครับใครค้าขายนี่ก็นะครับอ่านลายจักรนารายณ์นะครับ ถือว่าเป็นลายที่แรงนะครับ เป็นลายที่นะครับมีความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ เช่นเดียวกับนี่อันนี้ก็เป็นไม้มะค่าแต้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวเป็นไม้ขนุนละกันไม้มะค่าแต้เนี่ย หลายๆท่านคงเจอแล้วนะครับ ลายไม่เหมือนกันเนาะอ่ะ นะครับ มาดูยันกันบ้างนะครับ มาดูยันกันบ้างนะครับ ยันที่ประกอบตรงนี้นะครับอ่ะมาดูโค้ดก่อนดีกว่าอ่ะมีทุกเล่มผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าต้องมีโค้ดและโค้ดต้องเป็นโค้ดแท้สากลไม่ใช่แท้แค่อ้ำคนเดียวนะครับ ต้องแท้ทุกคนนะครับ ต้องแท้ทุกคนนะครับ สำหรับเซียนนะไม่ใช่นะครับ ใครที่เป็นตาสีตาสามาบอกของเราเก๊เนี่ยนั่นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งต้องศึกษาก่อนสะสมก่อนนะครับ อันนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ พระเจ้าห้าพระองค์ก็จะเขียนในรูปแบบที่ซ้อนกันนะครับนี่ นะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ก็นี่ครับจะเป็นนะครับ อักขระก็จะเป็นนะครับนี่นะนี่ตัวนี้คือตัวนะ นะโมนะครับนี่นะโมโมเนี่ยโมตัวนี้นะ พุทธนะครับนี่อันนี้ก็เป็นทานะครับ ยะเนี่ยนะโมพุทธายะนี่แล้วก็มีตัวนี้นะครับอมไว้นะครับโค้ดเห็นไหมโค้ดจะนะครับแค่มองตาเปล่าเนี่ยสำหรับท่านที่ดูบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลย นะครับว่าอันนี้แท้นะครับ ตอนณวันนี้โค้ดปี66ยังไม่มีเก๊อนาคตไม่เหลือครับอนาคตต้องมีเก๊แน่นอนนะครับอักขระตรงนี้ก็จะเป็นนะครับหัวใจเปรตนะครับเกรงกลัวต่อบาปนะครับก็จะเป็นนะครับ ทุสนะโสนะครับอันนี้เป็น หัวใจพระอภิธรรมนะครับจิเจรุนินะครับ ต่อไปมาดูอันนี้กัน นะครับตรงนี้ก็จะตอบเป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน นะครับ2566มียันอะไรบ้างนะครับก็มีจักรของพระนารายณ์ นะครับจักรของพระนารายณ์ก็จะเป็นนะครับ สักกะสะวชิราวุธังนะครับอันนี้เป็นกระบองขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เห็นเป็นยาวๆเนี่ยคือกระบองขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะตอบว่า นะครับเวสสุวรรณสักคทาวุธังนะครับก้อนนี้ก็เป็นยันเถาะนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอปามุจุปะทีมสังอังคุนะมะพะทะนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ที่เป็นแบบรูปตรงนี้วงกลมแล้วมีเหมือนคิ้วตรงนี้นะครับอันนี้คือดวงตาของ ท่านยมนะครับพูดผีนี่จะกลัวมากนะครับก็จะอักขระเขาจะตอบด้านในว่ายมนัสสะเนยนาวุธัง นะครับอันนี้เป็นทุสาวุธนะครับทุสาวุธเนี่ยนะครับเป็น อาวุธของยักษ์นะครับเชือกที่มัดยักษ์เนี่ยนะครับขนาดยักษ์นี่ยังจับได้เนี่ยสมมุตินี่ถ้าเป็นพูดผีปีศาจนะครับใครทำผิดเนี่ยโดนเชือกตัวนี้มัดเข้าไปเนี่ยนะครับตาม เรื่องเล่านะวิญญาณแตกสลายเลยนะครับอันนี้ก็จะตอบว่า นะครับอารวกษะทุสาวุธังนะครับนี่แหมที่ใช้จะเป็นแหมสามกษัตริย์ยกคิ้วนะครับ นี่นะครับใบ5นิ้วเนาะนะครับถือว่าแรงมากนะครับลายนี้นะครับโดดเด่นทางด้านความแรงแล้วกันนะครับความแรง นะครับพุทธคุณค่อนข้างสูงนะครับเกี่ยวกับการ ป้องกันถอนป้องกันนะครับอ่ะต่อไปอันนี้ก็จะมีเป็นไม้ขนุนนะอันนี้ก็เป็นไม้มะค่าแต้สีดำนะครับลายนี้นี่นะครับถือว่าเป็นลายยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อไหนๆนะครับลายนี้ถือว่าเป็นลายที่สุดยอดมากๆนะครับจะโดดเด่นทางด้านครอบคลุมเลยอันนี้ลายนี้จะครอบคลุมจักรวาลเลย นะครับนี่อักขระที่อยู่ใน นะครับใน เล่มนี้นี่ถือว่าครบเลยโค้ดอ่ะมาดูโค้ดกันก่อนนะครับ นี่โค้ดพัด66นะครับอ่ะตรงนี้จะเป็น นะครับนาคสมพงษ์นะครับนาค2ตัว นะครับเกี้ยวกันอยู่นะครับหรือบางท่านเรียกนาคเกี้ยวนะครับอักขระที่ตอกจากหัวถึงหางนะครับคือพระเจ้า16พระองค์พุทธคุณนะครับ108นี่นะครับด้านนอกนี้ก็จะตอกเป็นนะครับธาตุทั้ง4นะครับ เป็น นะมะพะทะอันนี้เป็นอะระหังพุทโธอันนี้ก็จะเป็น นะครับ ยันองค์พระ นะครับยันที่อักขระพระเจ้า16พระองค์เนี่ยนะครับก็จะอ่านว่านะมะนะอะ นกนะกะ กอ นอะนะอะกะอังนะครับ ต่อไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับพระเจ้าห้าพระองค์ก็นะโมพุทธายะเห็นไหมตรงนี้นี่เป็นสุดยอดแห่งพระคาถาเลยนะครับ เจอกันบ่อยๆเนาะอันนี้คือพระคาถาที่หลายๆท่านบางคนก็ท่องก่อนนอนนะครับเขาเรียกว่าบทนะครับมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับอิติปิโสนะครับอิติปิโสวิเสเสอินะครับอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับถือว่าเป็นพระคาถาสุดยอดนะครับขับไล่ สิ่งอัปมงคลนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าครอบคลุมเลยไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมเรียกทรัพย์นะครับคงกระพันชาตรีนะครับพุทธคุณของพระคาถานี้เยอะมากนะครับหลายๆท่านถึงเอาใช้พระคาถานี้บ่อยๆนะครับ นี่แต่ คาถาที่หลวงพ่อใช้อยู่เป็นประจำจะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับที่นะครับนะโมพุทธายะนะครับแต่หลวงพ่อบอกว่าวิธีการใช้มีดหมอเนี่ยถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนะ ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเราให้ท่องคำว่ามิ มิตัวเดียว นะครับมีดเราจะชักออกหรือไม่ชักออกก็ได้ นะครับใช้คำว่ามิตัวเดียวพกพาไปไหนไปด้วยนะครับมีทุกเล่มมีฝักนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เอาเข้ามาเดี๋ยว มันเต็มเฟรมนะครับโอเคนะครับยังไงใครที่อยากจะเช่าหาบูชาก็นะครับติดต่อมาที่อั้มเองฮะพระใหม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ ทางไหนก็ได้หรือใครไม่สะดวกก็โทร นะครับแต่โทรสายๆหน่อยนะสักประมาณสัก4 โมงเช้านะประมาณ7 โมงนี่ <laughs> อย่าเพิ่งโทรนะครับยังไม่ตื่น นะครับขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับที่มาเยี่ยมชมกันยังไงฝากกด ไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ